วันนี้วันที่วันที่เท่าไหร่นะ วันนี้วันที่สิบแปดถึงสิบเก้า วันนี้วันที่สิบแปดมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระสักกรินฉายาอะไร อะไรแกพระสักกรินขอถือกลาง แล้วก็พระเกียรติศักดิ์ ฉายาไงพระเกียรติศักดิ์ เขมะ เขมะธัมโมนี่
เปลี่ยนใหม่นะ
เออแล้วก็ พระพระเกียรติศักดิ์นามสกุล สมัยกลาง บวชวันที่เท่าไหร่ฮะ บวชวันที่สิบสองมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็ได้มาทำกิจวัตรกิจกรรม หลังจากทำวัดสวดมนต์ปฏิบัติหน้าที่บิณฑบาตแล้ว ก็มาช่วยกันดูแลพัฒนาเสนาสนะปลูกต้นไม้ ประดับวัดวาวาสให้ดูมีสง่าราศี อนุโมทนาสาธุการบุญร่วมกันและปลูกต้นนู้นดาก็ต้นของพระ กุฏิของพระอะไรพระ พระสักกรินไปนู่น อันนี้เป็นปันนี้ปลูกเฟื่องฟ้าก่อน นะเฟื่องฟ้าเนี่ยมันเป็นต้นไม้ที่ทนทนร้อนทนแดด ฝนก็ไม่กลัวแดดก็สู้ได้ ต้นนี้แหละเนี่ยตรงนี้ ปลูกไว้มันจะได้ขึ้นพอขึ้นแล้วเราก็ตัดเป็นพุ่มเป็นพุ่มเป็นพุ่มไม่ต้องให้มันสูงมากเกินไป ขุดไปเรื่อยขุดไปเรื่อย สาธุสาธุโมทนาสาธุการบุญด้วยกัน ติดแน่พอดินมันยังนุ่มอยู่มันไม่ไม่แข็ง